เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยบุรีรัตน์สามัตยะ และทนายวินัยวงศ์เมฆ
รายการกฎหมายใกล้ตัว โดยทนายชุติวัฒน์วงศ์สวัสดิ์จากสำนักงานกฎหมายอาจารย์ทนายวินัยวงศ์เมฆและดิฉันบุรีรัตน์สามัตถิยะลูกพระสุเมธและคุณนายพรทิพย์นะคะเป็นเรื่องของภาษากฎหมายในประเด็นคดีผู้บริโภคและคุณทนายชุติวัฒน์อยู่ในสายแล้วนะคะคุณทนายคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้จะคุยกันในเรื่องของคดีผู้บริโภคค่ะนะคะเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจนะคะด้วยด้วยสังคมที่เปลี่ยนไปอะค่ะผู้บริโภคอะนะคะก็เสียเปรียบอะอ๋อ <laughs> ต้องบอกว่าเสียเปรียบนะคะเราควรจะดำเนินการอย่างไรนะคะแนวทางสู้คดีหรือว่าจะไกล่เกลี่ยดีกว่าแล้วก็อายุความเป็นยังไงฟ้องศาลไหนนะคะแล้วก็รบกวนค่ะคุณทนายชุติวัฒน์นะคะยกตัวอย่างคดีผู้บริโภคไปพร้อมกันเลยเรียนเชิญคุณทนายค่ะ
ครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องคดีผู้ผู้บริโภคนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ปริมาณคดีผู้บริโภคนี่ถือว่าเป็นคดีที่ขึ้นสู่ศาลมาก ถือว่ามากที่สุดก็เป็นไปได้ครับ เพราะเป็นคดีที่เกี่ยวกับ ผู้ประกอบการกับผู้บริโภค โดยเฉพาะเรื่องการปิดสัญญาเรื่องบัตรเครดิต การกดเงินสด บัตรกดเงินสด การกู้ยืมเงินสถาบันการเงินนะครับ ทีนี้เรามารู้จักคดีผู้บริโภคก่อนก็คือเป็นคดีระหว่างผู้บริโภคกับผู้ประกอบการ ซึ่งพิพาทเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่เกี่ยวกับการบริโภคสินค้าหรือบริการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกฎหมายแพ่งเกี่ยวกับความรับผิดที่เกิดจาก สินค้าที่ไม่ปลอดภัย ผู้บริโภคเนี่ยก็คือก็ก็หมายถึงก็น่าจะเข้าใจกันได้คือผู้ซื้อ ผู้ได้รับบริการจากผู้ประกอบธุรกิจ หรือผู้ซึ่งได้รับการเสนอหรือชักชวนจากผู้ประกอบธุรกิจให้ซื้อสินค้าหรือบริการ ส่วนผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยก็หมายความกันง่ายๆก็คือผู้ขายผู้ผลิตเพื่อขายหรือนำเข้ามาเพื่อขายนะครับ
ค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ย คือมันจะเกิดขึ้นกรณีที่ว่าซื้อสินค้าแล้วไม่ปลอดภัยคือได้รับผลกระทบโดยตรงจากการใช้สินค้านั้นหรือจากการใช้บริการของผู้ประกอบการครับทำให้เสียหายแก่ชีวิตร่างกายสุขภาพหรือจิตใจนะครับ ทีนี้เราก็มารู้จัก
พวกยา ยาพวกยาพวกเครื่องสำอาง
ใช่ครับ
ค่ะ
ยาเครื่องสำอางหรือสินค้าต่างๆที่ซื้อมาแล้วเนี่ยใช้แล้วไม่มีประสิทธิภาพหรืออาจทำให้เกิดอันตรายแก่กายได้ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้เรามารู้จักว่า
ใช่ค่ะค่ะ
คดีผู้บริโภคเนี่ยถ้ามีการฟ้องร้องคดีแล้วเนี่ย เขาก็จะมีส่งสำเนาคำฟ้องส่งหมายศาลมาที่ที่บ้าน เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยหน้าคำฟ้องเนี่ย หรือหน้าหมายเนี่ย ตรงเลขคดีเนี่ยมันจะมีคำว่าผบจุด นั่นคือย่อมาจากคดีผู้บริโภค
อ๋อ
นี่มันจะมีคำย่อพอพานจุดก็คือแพ่งสามัญ
ค่ะ
ผบจุดก็คือคดีผู้บริโภค ถ้าอจุดแล้วก็มีความอาญานั้นเป็นคดีอาญา
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีมย จุดนั้นก็เป็นคดีไม่มีข้อยุ่งยากแต่ละประเภทคดีเนี่ย จะใช้คำย่อนำหน้าเลขคดี ซึ่งจะ ดูแลจะรู้เลยว่าเป็นคดีประเภทไหนครับ
ค่ะ
พอยุคสมัยใหม่ผ่านมา ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยใช้กันเยอะเลย จะมีคำว่า
อืม
อจุดแล้วก็ตัว E ตัว E E อังกฤษนะครับตัว E อังกฤษนะครับ
ค่ะ
อ่าก็เป็นคดีผู้บริโภคเหมือนกัน แต่เป็นคดีผู้บริโภคที่โจทก์เขายื่นยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าผ่าน e-filing ครับ อ่าก็คือตัวโจทก์ไม่ต้องไปที่ศาลยื่นผ่านระบบ e-filing จะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศาล ซึ่งอำนวยความสะดวกในการยื่นฟ้อง โดยที่ตัวเราไม่ต้องไปที่ศาล อ่ายิ่งช่วง โรคระบาดที่ที่ผ่านมาเนี่ย ประเภทนี้เขาจะใช้กันมากและเป็นการสะดวกลดต้นทุนในการเดินทางลด เวลาในการลดรถติดเลี่ยงรถติดเนี่ยครับ ทีนี้ การฟ้องคดีผู้บริโภคเนี่ย กฎหมายเขาเปิดโอกาสให้สมมุติว่าเราเป็นผู้ผู้บริโภคเองฟ้องผู้ประกอบการเนี่ย เปิดโอกาสให้สามารถ ฟ้องด้วยวาจาหรือทำเป็นหนังสือก็ได้ ไอ้คำว่าฟ้องด้วยวาจาเนี่ยคือเหมือน ผู้บริโภคไปศาลเนี่ยไปปรึกษากับเจ้าพนักงานคดีของศาล อาจจะเล่าเหตุการณ์พูดให้ฟังว่าเราต้องการฟ้องแบบนี้แบบนี้ เจ้าหน้าที่ศาลซึ่งเป็นเจ้าพนักงานคดีเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะบันทึก ถ้อยคำ ที่ผู้บริโภคต้องการจะฟ้องเนี่ยเป็นหนังสือเป็นคำฟ้องและให้ ผู้บริโภคลงชื่อเป็นโจทก์ได้อันนี้คือเป็นการอำนวยความสะดวกครับแต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการฟ้องเนี่ยการฟ้องด้วยวาจาเนี่ยจะจะไม่มีครับเพราะว่าผู้ประกอบการคือความรู้ความสามารถเขาต้องใช้ทนายในการยื่นฟ้องอยู่แล้ว ครับ
ค่ะ
ทีนี้มาถึงขั้นตอนว่าเมื่อศาลรับฟ้องแล้วเนี่ย คดีผู้บริโภคเนี่ยเขาจะใช้คำว่า ให้ศาลกำหนดวันนัดพิจารณาโดยเร็ว ตัวนี้คือเขาก็จะออกหมายเรียกจำเลยเพื่อมาให้การไกล่เกลี่ยในหน้าหมายเนี่ยเขาจะเขียนเลยนะครับว่านัดเพื่อมาให้การไกล่เกลี่ย ให้การและสืบพยานในวันเดียวกัน โดยทำคำฟ้องแล้วเนี่ยก็ต้องมีสำเนาคำฟ้องให้กับจำเลยแล้วก็กำหนดวันนัดไปในหน้าหมายของหมายนัดศาลด้วย ซึ่งถ้าผู้บริโภคเราเนี่ยตกเป็นจำเลยเนี่ย เราเนี่ยจะยื่นคำให้การ เป็นหนังสือเนี่ยก่อนถึงวันนัดหรือภายในวันนัดก็ได้ แต่ถ้าเป็นคดีทั่วไปคดีแพ่งเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่าให้ยื่นคำให้การ ภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับหมายคือจะมีกำหนดเวลามาให้เลยแต่เป็นคดีผู้บริโภคเนี่ย คือเขาจะให้โอกาสว่ายื่นก่อนวันนัดก็ได้หรือค่อยไปยื่นในวันนัดที่ลงในหน้าหมายก็ได้ว่าเราต้องไปศาลวันไหน เราสามารถไปยื่นในวันนัดได้เลย อันนี้ข้อแตกต่างคดีผู้บริโภคกับคดีแพ่งทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมีวันนัดแล้วเนี่ย ถามว่าตัวผู้บริโภคเนี่ยรู้วันนัดที่จะไปศาลแล้วเนี่ย เรา จะไปศาลด้วยตัวเอง หรือจะมอบหมายให้ทนายไปหรือยังไงเนี่ยก็อยู่ที่ดุลพินิจของ ของผู้บริโภคแต่นัดแรกที่ไปเนี่ย คดีผู้บริโภคเนี่ย ศาลเขาจะจัดให้มีการไกล่เกลี่ยกันก่อน ทุกคดีครับ จะจัดให้มีการเกลี่ยไกล่เกลี่ยคือ ผู้ประกอบการกับผู้บริโภคเนี่ยมาคุยเจรจากันว่านี่ที่มีการฟ้องร้องมาเนี่ย สามารถที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้ไหม ถ้าไกล่เกลี่ยกันไม่ได้เนี่ย ศาลก็จะ ส่งเข้า บัลลังก์ก็คือการไกล่เกลี่ยเนี่ยศาลจะส่งไปศูนย์ไกล่เกลี่ยมันจะแยกกันนะครับ คือศูนย์ไกล่เกลี่ยก็จะเป็นทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างคู่ความ เมื่อศาลส่งสำนวนไปไกล่เกลี่ยไกล่เกลี่ยกันไม่ได้เนี่ยก็จะส่งสำนวนเข้าไปในสารบบ การพิจารณาคดีก็คือเข้าไปในบัลลังก์ศาล เข้าไปบัลลังก์ศาลศาลก็จะถามว่าเอาไกล่เกลี่ยไม่ได้เนี่ย จำเลย จะสู้คดีหรือไม่สู้คดี และจะยื่นคำให้การหรือไม่ยื่นคำให้การถ้าจำเลยเขาบอกว่าไม่สู้คดี ศาลก็จะจดแล้วสอบแล้วจำเลยก็ไม่สู้คดีไม่สู้คดีก็คือเหมือนสละสิทธิ์ในการยื่นคำให้การต่อสู้คดี หลังจากนั้นแล้วเนี่ย จะมาเปลี่ยนใจเป็นสู้คดีเนี่ย ศาลเขาจะไม่ให้แล้วเพราะวันนั้นเนี่ย ถ้าจำเลยไม่ประสงค์จะสู้คดีเนี่ยศาลจะ ให้โจทก์เนี่ย สืบพยานนำพยานเข้าสืบหรือส่งเอกเอกสารแทนการสืบพยาน เพราะในหน้าหมายเนี่ยเขาจะระบุไว้แล้วว่านัดไกล่เกลี่ยให้การและสืบพยานในวันเดียวกันเนี่ย คือศาลสามารถดำเนินกระบวนพิจารณาให้เสร็จสิ้นภายในวันเดียวกันได้เลย แต่กรณีที่ จำเลยเขาบอกว่าเขาประสงค์จะสู้คดี ศาล สามารถที่จะสอบ คำให้การของจำเลยในวันนั้นได้เลยว่าจะต่อสู้ประเด็นไหนบ้าง ศาลก็จะกำหนด แล้วก็จดเป็นหนังสือจดเป็นลายลักษณ์อักษรให้จำเลย ลงชื่อเป็นคำให้การเลยก็ได้หรือว่าจำเลยสามารถแถลงว่าจะขอติดต่อหรือแต่งตั้งทนายความเข้ามาสู้คดีศาลก็ต้องเปิดโอกาส
ค่ะ
จำเลยได้ได้หาทนายเพื่อเข้ามา ให้การเพื่อต่อสู้คดีได้
ค่ะ
ซึ่ง ในประเด็นหลังเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับจำเลยมากกว่าเพราะถามว่าจำเลยเองถ้าไม่มีความรู้ด้านกฎหมายไม่มีความรู้ในการดำเนินกระบวนพิจารณา ไม่มีความรู้ในการเรียบเรียงคำให้การต่อสู้คดีให้ถูกต้องให้ถูกประเด็น เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้คดีเนี่ย ถ้ามีทนายเนี่ยมันจะทำได้ถูกต้องชัดเจนมากกว่าครับ
ค่ะ
อ่าแต่อีกกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าวันนั้นไกล่เกลี่ยกันไม่ได้แต่ทั้งคู่เนี่ยก็คือทั้งโจทก์ทั้งจำเลยเนี่ย เขาแถลงกันว่า อาจจะขอเลื่อนไปเพื่อไปไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ศาลก็ส่วนใหญ่ศาลก็จะให้โอกาสนะคือยังไม่ยังยังไม่ให้จำเลยยื่นคำให้การต่อสู้คดีแต่ว่าให้เลื่อนไปเพื่อไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่ง ที่ที่ให้เลื่อนไปเนี่ยเพราะ โดยหลักเนี่ย ทนายของฝ่ายผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไข เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขบางอย่างที่ทนายสามารถที่จะตกลงกับฝ่าย ผู้บริโภคหรือกับฝ่ายจำเลยได้เลย แต่ถ้านอกเงื่อนไขนั้นเนี่ย ทนายก็บอกว่าต้องให้จำเลยเนี่ย เข้าไปพบกับผู้มีอำนาจในสถาบันการเงิน หรือในธนาคารเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยกับผู้มีอำนาจโดยตรงเพราะเรื่อง หรือเงื่อนไขที่จำเลยเสนอมาเนี่ยมันอยู่นอกเหนือที่ทนายความ ของผู้ประกอบการจะตัดสินใจได้ อาจจะแถลงศาลร่วมกันแล้วก็ขอเลื่อนไปเพื่อให้จำเลยได้เข้าไปไกล่เกลี่ยที่ธนาคารหรือสถาบันการเงินได้
อ๋อค่ะ
อ่าครับอ่าต่อไปเนี่ยผมจะพูดเน้นหลักเรื่องคดีบัตรเครดิต อ่าคดีบัตรกดเงินสดแล้วก็คดีกู้ยืมเงิน เพราะเป็นเรื่องที่มีการฟ้องร้องหรือว่าเป็นการฟ้องร้องกันมาก และ
ค่ะ
ประเด็นให้จำเลยต่อสู้คดี อันนี้อันนี้อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าเราเป็นหนี้ ถ้าเราเป็นหนี้จริงแล้วก็ ยังไม่มีการชำระหนี้ให้กับสถาบันการเงินหรือกับธนาคารเลยนะ ผมว่า
ค่ะ
ไกล่เกลี่ยเพื่อชำระหนี้ ในอัตราที่เรา สามารถที่จะชำระได้ดีกว่า แต่ถ้าเราเห็นว่าเราชำระหนี้มามากแล้ว และที่ชำระไปเนี่ย มีการเรียก กดเรียกดอกเบี้ยหรือว่าค่าธรรมเนียมต่างๆซึ่งที่จริงมันก็เป็นดอกเบี้ยแต่สถาบันการเงินหรือธนาคารเนี่ย เขาใช้คำพูดว่าเป็นค่าธรรมเนียมโน้นค่าธรรมเนียมนี้แต่ที่จริงมันก็เป็นดอกเบี้ยรวมอยู่ในนั้นแต่ถ้าเราว่าเราจ่ายมาเยอะแล้ว ก็มาดูประเด็นว่ามันมี ประเด็นให้เราต่อสู้คดีหรือเปล่าครับ ซึ่งคดีบัตรคดีบัตรกดเงินสดหรือกู้ยืมเงินเนี่ย มันก็จะมีอายุความที่หลักๆนะ และเดี๋ยวนี้เนี่ยจะมีบริษัทเขาเรียก บริษัทบริหารสินทรัพย์ต่างๆ จะมีใช้ชื่อเยอะมากเลยครับเดี๋ยวนี้ บริษัทบริหารสินทรัพย์ A บริษัทบริหารสินทรัพย์ B C D คือมีใช้ชื่อเยอะเยอะแยะมากมาย ไปซื้อหนี้กับธนาคาร ไปซื้อหนี้กับสถาบันการเงิน แล้วนำมาฟ้องร้อง ซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง คือสมมตินะครับสมมติเขาไปซื้อหนี้มา อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหนี้ร้อยหนึ่งเขาซื้อมาแค่สิบบาท เขาก็มาดำเนินการออกหนังสือโนติสออกหนังสือทวงถามอ่าทวงถามแล้วไม่จ่ายก็มีการฟ้องร้องฟ้องร้องก็ไกล่เกลี่ยไกล่เกลี่ยสมมติว่าหนี้ร้อยหนึ่ง เขาก็สามารถที่จะลดหนี้ให้กับลูกหนี้ได้เยอะเพราะเขาซื้อมาแค่สิบบาทสิบห้าบาท อ่าแบบเนี้ยถ้าลูกหนี้ยอมเนี่ย อ่าแล้วก็อยู่ในสถานะที่จะชำระได้ก็โอเค แต่ถ้าเห็นว่าหนี้ที่เอามาฟ้องเนี่ยมันขาดอายุความ คำว่าขาดอายุความคือถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ย จะมีอายุความสองปี ซึ่งอายุความสองปีเนี่ย ถ้าถ้าพิจารณาดูนะครับ ถามว่าอายุความเนี่ยเขาเริ่มนับ เริ่มนับเมื่อไหร่ อายุความเนี่ยเริ่มนับจากวันที่ผิดชำระผิดนัดชำระหนี้ หรือว่า ถ้ามีการทวงถามแล้วเนี่ยได้มีการชำระหนี้บางส่วนค่อยดูว่าชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ก็ให้เริ่มนับอายุความ เมื่อนั้น
ค่ะ
หรือว่าถ้าทวงถาม
ค่ะ
แล้วเนี่ยลูกหนี้ไม่ชำระ ยังเอาบัตรนี้ไปใช้อีก ก็คือจะเป็นการใช้บัตรครั้งหลังสุดก็เป็นการนับอายุความ
ค่ะ
ซึ่งในการฟ้องร้องเนี่ย มันก็จะมีประเด็นต่อสู้ว่าถ้า ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ได้บรรยาย รายละเอียดพวกนี้มาเนี่ยว่า ผิดนัดชำระหนี้เมื่อไหร่ ชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หรือว่ามีการใช้บัตรครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย จำเลยเองเนี่ยก็ยังสามารถต่อสู้เรื่องการฟ้องเคลือบคลุม ได้ด้วย เพราะถ้าไม่บอกรายละเอียดพวกนี้มาเนี่ย สมมติ หนี้ขาดอายุความไปแล้วเนี่ย เป็นสิบปีถึงเอามาฟ้องใหม่ ถามว่าลูกหนี้เขาจะจำเหตุการณ์พวกนี้ได้หรือเปล่าจะจำว่า
อืมค่ะ
นัดเมื่อไร ชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่หรือใช้บัตรครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย ลูกหนี้ไม่สามารถจำได้ซึ่งซึ่งเรื่องนี้ ผมก็เคยเคยมีสู้คดีให้ให้ให้อยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งนี่มันก็ หลักแสนนะครับ ปรากฏว่า โจทก์เนี่ย เขาทำเขาเรียกเขาทำตารางสรุป การชำระหนี้เนี่ยทำขึ้นมาเองแต่ไม่แนบ รายการเคลื่อนไหวทางบัญชีที่มันชัดเจนจริงๆก็คือ แค่ทำสรุปมาเป็นตารางและจำเลยเนี่ยเขาเห็นจากตารางสรุปแล้วเนี่ย เขาก็คลับคล้ายคลับคลาว่าเออ เขาชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อปีนี้จริงไหมเขาก็ให้การต่อสู้ไปว่า เขาให้ชำระ ครั้งสุดท้ายไปตามตารางที่เจ้าหนี้ทำมาเนี่ย ปรากฏว่าพอเรื่องขึ้นไปชั้นสืบพยานเนี่ย จากการซักค้านของทนายจำเลยที่ซัก ทนายผู้ประกอบการเนี่ย ปรากฏว่า ซักค้านไปแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงมันปรากฏไปอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือปรากฏว่า เขาเพิ่งนำเอกสารบางอย่างเนี่ยมาเสนอในชั้นสืบพยานปรากฏว่า
ค่ะ
จำเลยเนี่ย เขาผิดนัดชำระหนี้มามา มาก่อน ก่อน ก่อนเวลาที่เขาเขียนไว้ในตารางและจำเลยได้หลงต่อสู้ไปแล้วเนี่ย จำเลยเองเนี่ยสืบพยานไปเสร็จเนี่ยก็สามารถแก้ไขคำให้การเรื่องอายุความเนี่ยว่ามันไม่ถูกต้องตามตารางที่ ที่ฝ่ายโจทก์ก็ทำมา แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันถูกต้องตามเอกสารที่เขาเพิ่งส่งภายหลังซึ่งถ้าส่งเอกสาร นี้มาตั้งแต่แรกเนี่ยเขาสามารถที่จะต่อสู้คดีได้ถูกต้องเรื่องอายุความ ซึ่งศาลก็
ค่ะ
อนุญาตให้แก้ไขแล้วก็ มีคำพิพากษายกฟ้องยกฟ้องเลยครับเรื่องนั้น เพราะถามว่าที่เราให้การไปตอนแรกเนี่ยเหมือนเราหลงต่อสู้ไปแล้ว แต่โจทก์เพิ่งนำเอกสารชุดนี้ มาใช้ในภายหลังซึ่งไม่มีปรากฏในท้ายคำฟ้อง มันเลยทำให้ จำเลยไม่สามารถต่อสู้ได้ถูกต้องถูกประเด็น
ค่ะ
ครับ ทีเนี้ย
นั้นถ้าเราได้ได้ได้รับเอกสารเอ่อพอเป็นผบมาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องดูเรื่องอายุความก่อนถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ดูอายุความก่อนเป็นหลักเลยครับ
ค่ะ แต่ถ้าหลงต่อสู้ต่อสู้ไปแล้ว ก็สามารถบอกศาลได้ถูกต้องไหมคะ
คือถ้าหลงต่อสู้ไปแล้วเนี่ยในประเด็นไหนถ้าเป็นเรื่องประเด็นอายุความ ที่โจทก์เขาระบุมาในฟ้องว่าเราผิดนัดวันนั้นวันนี้เราหลงเชื่อว่าเราผิดนัดวันนั้นวันนี้จริง แต่เพิ่งมากดในภายหลังในชั้นสืบพยานเนี่ยเพราะที่จริงเราไม่ได้ผิดนัดตามคำฟ้องของโจทก์เราผิดนัดมาก่อนนั้นอีกซึ่งเอกสารเพิ่งมาปรากฏในภายหลังก็คือโจทก์เพิ่งเอารายการเคลื่อนไหวทางบัญชี ของบัตรเครดิตเนี่ยมาเสนอในชั้นในชั้นสืบอ พอมีข้อ เท็จจริงนี้ปรากฏเนี่ยแม้จะสืบพยานจบไปแล้วเนี่ยในระหว่างรอฟังคำพิพากษาเนี่ย เราก็สามารถขอแก้ไข คำให้การได้มันจะมีมาตราหนึ่งแปดศูนย์เนี่ย ถ้ามีเหตุอันสมควรเนี่ยก่อนพิพากษาเนี่ยจำเลยขอสามารถ ยื่นคำร้องขอแก้ไขคำให้การได้
ค่ะ
พอคำให้การมันมีประเด็นในเรื่องอายุความแล้วเนี่ยศาลก็สามารถหยิบยกเรื่องอายุความมายกฟ้องโจทก์ได้ครับ
ค่ะ
อ่าครับ
เวลาจะสู้เนี่ยนะคะ ต้องสู้ให้สุดใจนะคะ แล้วก็ต้องรอบคอบในการสู้ด้วยถูกต้องไหมคะ ในคดีของ
ใช่
ผู้บริโภคแล้วก็คดีอื่นๆ ถูกต้องนะคะ คุณทนายชุติวัฒน์คะ
อ่าใช่ครับ ทีเนี้ยก็มาถึงประเด็นเรื่องอ่าบัตรกดเงินสด บัตรกดเงินสด อ่าบางคนก็คิดว่ามันก็เป็นบัตรบัตรเครดิตเนี่ยน่าจะอายุความสองปีด้วย แต่ที่จริงไม่บัตรกดเงินสดก็เป็นเป็นการกู้ยืมเงินทั่วไปครับ อายุความจะสิบปี
โอ้
อ่าพออายุความสิบปีปุ๊บถ้าสมมุติเรายื่นคำให้การ สู้คดีเป็นอายุความสองปีไปเนี่ย ถือว่าคำให้การนั้นเนี่ยไม่มีประเด็นเรื่องอายุความเลยเพราะเราสู้ผิด พอสู้ผิดถือว่าไม่มีประเด็น ศาลไม่สามารถหยิบยกอายุความมามาพิจารณายกฟ้องโจทก์ได้
ค่ะ
มีอีกกรณีหนึ่งเป็นการกู้ยืมเงิน ซึ่งเป็นการขอสินเชื่อส่วนบุคคลทั่วไปที่ทางธนาคารเขาเขาจะเหมือนชอบจัดบูธจัดอะไรแล้วก็ แค่มีเอกสารเป็นเป็นโบรชัวร์ที่เป็นพับๆกันนะครับแล้วก็มีรายละเอียดให้เราอ่าน อ่านว่าเนี่ยต้องการขอสินเชื่อส่วนบุคคล ห้าหมื่นหกหมื่นหนึ่งแสน แต่มีข้อกำหนดว่าในการผ่อนชำระเนี่ยให้ผ่อนชำระเป็นงวดงวดก็คือสมมติกู้แสนหนึ่งให้ผ่อนงวดละ หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทสิบงวดจนกว่าจะครบ ถ้าระบุแบบนี้ ชำระเป็นงวดงวดแบบนี้อายุความก็จะเป็นอายุความห้าปี ซึ่งการสู้คดีก็ต้องสู้ให้ถูกต้องด้วย ถ้าชำระหนี้เป็นงวดห้าอายุความห้าปีแต่เราว่า ไปต่อสู้เรื่องอายุความสิบปีถึงแม้ถึงแม้คดีจะขาดอายุความแล้วนะครับ สมมติเรื่องนี้อายุความที่จริงมันห้าปีเองแต่เขามาฟ้องตอนที่เลยสิบปีไปแล้วเราไปสู้ความอายุความเรื่องสิบปี ก็ถือว่าไม่มีประเด็นเรื่องอายุความเพราะเราสู้ผิดประเด็น
อ๋อ
อายุความไปแล้วเนี่ยศาลก็ไม่สามารถหยิบยก ขึ้นมาพิจารณาเพื่อยกฟ้องได้เพราะเราสู้ผิดประเด็น
ค่ะ
อ่า คือเรื่องนี้
งั้น
ที่ผมบอกว่า
อืม
ต้องปรึกษาทนายบางทีการอ่านเขาเรียกอ่าบางคนบางคนพอโดนฟ้องเนี่ย จะหาข้อมูลจะศึกษาในอินเทอร์เน็ต แต่พอศึกษาไปปุ๊บอ่านแล้วการตีความความเข้าใจ ก็จะไม่เหมือนนักกฎหมายที่เขาเรียนมาที่เขาทำงานมา
ค่ะ
มันก็พอสู้คดีแบบผิดประเด็นไปมันก็จะไม่มีประเด็น ให้ศาลหยิบยกขึ้นมา ที่จะยกฟ้องโจทก์เรื่องอายุความได้ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็บางคน
ค่ะคุณ
แบบอ่าครับ
คุณคุณทนายคะเกี่ยวไหมคะว่าเวลาบางทีเอาก็มีทนายอะค่ะทนายเรียนเก่งอะหน้าห้องอะ
อ่าครับ
ได้ได้ได้บวยแบบเนี้ยเราเกิดไปเจอทนายบวยเขาไม่ถึงที่สุดเหรอคะชีวิตเนี่ยค่ะ
มันก็ เขาเรียกว่ามันมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวครับคือเหมือนเราคุยมาเจรจามารับคำปรึกษาจาก
ค่ะ
ทนายบุคคลหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาให้คำปรึกษาแล้วเราเชื่อใจแล้วเราไปจ้าง เขาไปต่อสู้คดีให้ ถ้าต่อสู้คดีตรงประเด็นก็เป็นประโยชน์แต่ถ้าไม่ตรงประเด็น มันก็เสียประโยชน์ ก็คือ
ค่ะ
เสียทั้งเงินค่าทนาย เสียทั้ง หนี้ตามคำพิพากษา คือในในในส่วนนี้มันอยู่ที่ว่า เราไปเจอ ไปเจอทนายแบบไหนแต่แต่โดยหลักแล้วทนายเขาก็มีความรู้ความสามารถ พอๆกันแหละครับแต่ว่าเรื่อง เรื่องรายละเอียดปลีกย่อยอาจจะ อาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยผิดพลาดแล้วเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องจะต้องดูแลตัวเองก่อนแล้วก็ศึกษานะคะห้ามศึกษาเองนะคะให้เอ่อปรึกษา ทีนี้เราต้องปรึกษา อาจารย์ทนายวินัยวงศ์เมฆไหมคะ
อะไรนะฮะ
แบบนี้ค่ะทางที่ดีปรึกษาสำนักงานอาจารย์ทนายวินัยวงศ์เมฆก่อนเลยดีไหมคะ
ปรึกษาได้เลยครับ คืออย่างน้อยเขาเรียกว่าอย่างน้อยรู้แนวทางรู้ประเด็น และคดีผู้บริโภคเนี่ย จะเรียบเรียงคือถ้ารู้ทางรู้ประเด็นสามารถที่จะเรียบเรียงคำให้การ เพื่อยื่นต่อศาลได้หรือขอคำแนะนำจาก ทนายในออฟฟิศอาจารย์วินัยเนี่ยให้ช่วยเรียบเรียงเบื้องต้น แล้วเราเอาไป ดำเนินการเขียน รายละเอียดเพิ่มเติมยื่นต่อศาลได้เพราะคำให้การในชั้น ในชั้นพิจารณา ของศาลนะครับถ้าศาลเห็นว่าคำให้การยัง ขาดตกบกพร่องในประเด็นหรือในสาระสำคัญเนี่ย ที่จริงศาล สามารถเรียกว่าสะกิด ว่าเนี่ยมันยังขาดตกบกพร่องนะแก้ไขให้ถูกต้อง ซึ่งศาล สามารถทำทำได้สมมติว่าอาจจะตก
ค่ะ
ให้ ประเด็นมัน ที่จำเลยสู้มาเนี่ยมัน มันขาดตกบกพร่องในสาระสำคัญตรงนี้หรือเปล่าไปดูมาสิไปแก้ไขมาสิศาลมีอำนาจที่จะให้จำเลยเนี่ยแก้ไข ให้ถูกต้องในสาระสำคัญได้ครับ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นคดีผู้บริโภคอะที่จริงอ่ะก็เขาเรียกว่า เป็นกระบวนพิจารณาที่เอื้ออำนวยให้จำเลยสามารถ หรือผู้บริโภคสามารถต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่และก็เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคด้วย
ค่ะ
ครับ
วันนี้ชัดชัดเจนมากเลยนะคะ
ครับ
อาจารย์ทนาย
อ่า
วัดวงศ์สวัสดิ์นะคะอธิบายอัตถา
อ่าครับแต่มีแต่แต่มีเงื่อนไขอยู่นิดนึงถ้าสมมติ
นะคะ ว่า
แพ้คดีแพ้คดีไปแล้วนะครับ คดีผู้ผู้บริโภคเนี่ย ถ้าอ่าทรัพย์สินที่ฟ้องร้องหรือทุนทรัพย์ที่ฟ้องร้องไม่เกินห้าหมื่นบาทเนี่ย มันจะต้องห้ามอุทธรณ์ก็คือมันจะอุทธรณ์ไม่ได้ในปัญหาข้อเท็จจริง
โอ้ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องอายุความเขาเรียกเป็นปัญหาข้อกฎหมายก็ยังอุทธรณ์ได้ถึงแม้จะทุนทรัพย์ไม่เกินห้าหมื่นบาท ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ด้วยเวลานะคะแล้วก็
ครับ
สัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
เรียนเชิญนะคะอาจารย์ทนายชุติวัฒน์เนี่ยนะคะวงศ์สวัสดิ์เนี่ยนะคะจากสำนักงานอาจารย์ทนายวินัยวงศ์เมฆเนี่ยมาบรรยายอีกนะคะหรือว่าจะสลับสับเปลี่ยนหรือจะยังไงนะคะคุณผู้ฟังก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นนะคะทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะเป็นความรู้นะคะในเรื่องของ กฎหมายนะคะซึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะคะแต่ขอให้คุณผู้ฟังได้สู้และสู้สุดหัวใจนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณทนายชุติวัฒน์วงศ์สวัสดิ์จากสำนักงานกฎหมายอาจารย์ทนายวินัยวงศ์เมฆเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ลากันตรงนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยบุรีรัตน์สามัตยะ และทนายวินัยวงศ์เมฆ